สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆครับผมวันนี้วันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่นี่จังหวัดพิษณุโลก วันนี้ก็เป็นวันแห่งชาตินะครับผมแห่งชาติของประเทศไทยคือวันที่ทุกคนต้องเกรงนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทยต้องเกรงเพราะว่าเกรงว่าเลขจะออกอะไรนะครับวันนี้ หลายๆคนก็หวังจะรวยทางลัดนะครับผมแต่บางทีลัดไปลัดมาก็เจอหนามทิ่มได้นะครับ <laughs> ก็คือถูกหวยแดกนั่นเองอ่ะอันนี้เราไม่ต้องสนใจแล้วหวยมันจะกินไม่กินเพราะว่าผมไม่เล่นหวย วันนี้เรามาดูนะครับดูของใหญ่กันบ้างเพราะว่าปกติแล้วเราดูแต่ของเล็กกันมา นานละวันนี้เจอของชิ้นใหญ่บ้างอันนี้ของใหม่แกะกล่องนะครับยังไม่ได้แกะ ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับอ่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราพาไปแกะดูนะครับ อ่าเดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันนะครับผมว่าจะมีเลขอะไรบ้าง <laughs> วันหวยออกอ่ะไปดูของใหม่นะครับ นี่ ปกติก็เล่นกันแบบ ห้า เค ห้า เค ใช่ไหม มาเจอตรงนี้มั่งเดี๋ยวหนาวว่าจะมาดูที่ว่ากี่ เค นะครับ บอกเลยว่าเป็นหมื่นวัตต์นะครับตัวนี้ เอาแบบตัวเดียวควบคุมทั้งบ้านเลย ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับให้ดูลัง อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ยเราพาพาพาไปแงะหน่อยดิ อันนี้สายอะไรก็ไม่รู้ สายไว้เสียบตูดหรือเปล่าไม่ใช่ตูดคนนะตูดอินเวอร์เตอร์ อ่ะมีอย่างนี้มาด้วย ดูอุปกรณ์อะไรบ้าง นะมีสายแลนนะครับ หัวจักบอกสายแลน บ่ได้แลนเด้เด้ นี่นี่นี่ โอ้โหดูนี่ อ่ะเดี๋ยวพายกออกมาดูดีกว่าจะได้เห็นจะจะคาตานะครับ โอเคไปยกกันเลย อ่านี่แล้วก็ยกออกมาจากกล่องเรียบร้อยนะครับผมมาดูหน้าตานะครับหน้าตาตัวนี้ กล่องยี่ห้อนะครับ แอล วี Topsun นะครับอันนี้ผมก็เดาภาษาอังกฤษนะอ่านไม่ออกจบป หก on off on off อย่างเดียวนะอ่านออก <laughs> อันนี้ก็มาดูกันเอาแบบที่มันใช้งานได้ก็แล้วกัน เดี๋ยวว่างๆผมจะมาเทสให้นะเดี๋ยววันนี้มาดูก่อน ดู อ่ะปุ่มหน้าจอก่อน ก็ดูเอาเองนะครับเพราะว่าผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะ นอกจากต่อเท่านั้นแหละเดี๋ยวผมจะรู้ว่ามันใช้งานยังไงแค่นั้น ก็มีตุ่มรู้ว่าเนี่ย on off on off เนี่ยผมจะรู้ว่าปิดปิดเปิดเปิด อ่ะมาดูใต้ใต้ใต้ตูดเครื่อง ตูดเครื่องนะครับผม ดูนะฉลุมาหมดเลยนะจิงจกนี่ ไม่น่าจะเล็ดลอดเข้าได้นะครับ นอกจากจะมาเข้ารูนี้ป่ะรูนี้มันก็ไม่ได้อยู่แล้ว เข้าไม่ได้นะครับฉลุมาหมดเลยแล้วโปร่ง นี่ครับฉลุเป็นตะแกรงมา ส่วนนี้เป็นรูแบตนะครับที่เสียบเข้าไปข้างในมันจะเป็นน็อตขันนะครับ จะต่างจากที่เราจะใช้กันก็คือต้องเข้าหางปลาแบนที่เสียบเข้าไป อันนี้คือเป็นเข้าหางปลากลมนะครับ หางปลาทองแดงกลมแล้วเข้าไปขันที่ตัวข้างในนี้ มันจะมีอ่ามันจะมีน็อตเห็นไหมครับนี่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 เห็นขาวๆไหม อ่า น่าจะเป็นน็อตเบอร์สิบสี่นะครับค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลย ก็สวมขันเข้าไปเลย ใช้หางปลาทองแดง แหย่เข้าไป พอแหย่เข้าไปก็จะมีตรงนี้มาให้นะครับ นี่นี่นี่ นี่ไหม เนี่ยที่ขันเข้าตรงนี้ อ่า ก็คือป้องกันจิ้งจงจิ้งจกอะไรเข้าไปใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นลูกยางขันให้แน่น แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น Input Output ออกไปใช้งาน นี่แบตเตอรี่นะครับผม สามารถใช้สายเบอร์ห้าสิบเขาแหย่เข้าไปเลยนะครับ เข้าหางปลาเสร็จแหย่เข้าไปเลย โอ้แจ๋วเลยนะครับ ส่วน พี วี นะครับ พี วี มีสองช่อง สองช่องนะครับ พี วี หนึ่ง พี วี สอง นะครับ บวกลบ คือสามารถต่อสายลงมาได้สอง string แล้วเสียบเข้าไป อย่างนี้นะครับ ช่องหนึ่ง ช่องสอง ช่องสาม ช่องสี่นี่แหละ คือทั้งหมดมันก็มีช่องให้เสียบ พี วี สองช่อง นะครับ บวกลบบวกลบเหมือนกันนะ เขาจะมีอ่า หัว เอฟ ซี โฟร์ มาให้นะครับสำหรับเข้าสาย อ่าเดี๋ยวเราไปดูข้างเครื่อง nameplate กันนะครับ ว่าตัวนี้ มันสามารถรับได้ถึงกี่แผงนะครับ อ่ะมาดูข้างเครื่องกันบ้าง เห็นนะครับฉลุมาอย่างดีเลยไหมไม่ต้องกลัวจิ้งจกครับจิ้งจกไม่เข้า อ่า มาดูกันบ้างนะครับ ข้างเครื่อง เดี๋ยวเราเอานะ ตัวนี้ก็คือนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันวัตต์ ก็เท่ากับถ้าเป็นเรียกว่า สิบเอ็ด เค ก็แล้วกัน สิบเอ็ด กิโลวัตต์ สามารถจ่ายไฟได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน วัตต์นะครับ ดี ซี สี่สิบแปด โวลต์ อ่า ดูมาดูที่ MPPT นะครับ ดี ซี สี่สิบแปด โวลต์ สองร้อยยี่สิบแปด แอมป์นะครับ โอ้โห หนาวเลย เจอแผงไปกี่แผงเนี่ย สองร้อยยี่สิบแปด แอมป์ ต่อให้อ่วมกันไปเลย <laughs> ใช่สำหรับคนที่แบบใช้ไฟเยอะนะ สองร้อยยี่สิบแปด แอมป์ ถ้าร้อยแอมป์นี่ก็ ร้อยแอมป์เฉพาะร้อยแอมป์นี่ก็สามารถต่อแผงได้ถึง ห้าร้อยสี่สิบ วัตต์ สิบสอง แผงไปแล้ว อันนี้น่าจะรับได้มาก โอ้ ประมาณสัก ยี่สิบสี่ แผงน่าจะได้นะครับ ยี่สิบสี่ แผงนะสำหรับใช้ไฟเยอะ ตัวเดียวคือจบเลย สิบเอ็ด กิโลวัตต์ อ่ะ มาดูบ้างว่า อะไรเนี่ย ตรงนี้มั่ง Max ดี ซี ห้าสิบ อะไร ห้าสิบสี่ V อะไร อันนี้ผมไม่เข้าใจนะ ดูเอง <laughs> อ่ะ เห็นบอกไหมครับ ห้า ห้าพันห้าร้อยวัตต์ อ่า คูณสอง ก็เท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน วัตต์นะครับผม ตัวนี้ อ่า MPPT นะครับ MPPT รับแรงดันในการ อ่า ทำงาน เก้าสิบ โวลต์จนถึง สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ อ่า รับสูงสุดนะครับ สูงสุด max นะครับ max solar voltage หรือเปล่าไม่รู้ ห้าร้อยโวลต์นะครับ ผมก็อ่านตามศัพท์ภาษาช่างนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็สรุปแล้วตัวเดียวจบนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน วัตต์ เท่ากับ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ที่เหลือก็อยู่ที่แบต ตัวนี้ก็ช่วงกลางวันก็บายบายพาสแผงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบตใช้แบตเป็น backup ก็ได้ ต่อไฟ เอ ซี เข้าร่วมได้ อ่ามาดูกันบ้าง นี่ทะลุมาหมด เห็นไหมครับ กันจิ้งจงจิ้งจกเข้า นี่หมุนหมุนให้ดูหมุนให้ดู ด้านบน ขาวจั๊วะเหมือนแม่ชีเลย <laughs> ขาวน่าใช้นะครับ ขาว อันนี้ขาวแบนไม่ขาวอวบ <laughs> มาดูข้างนี้บ้าง อ๋อ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็สวยงามนะครับผม สวยงามสีขาว <coughs> ที่ผมชอบก็คือ ตรงขั้วแบตนะ ขั้วแบตที่เข้าเข้าไปด้านในอ่ะ ที่เป็นแบบ อ่า ขั้วทองแดง ไม่ใช่ตัวเสียบนะครับ เป็นแบบแหวนอะแหวนกลมอะ เข้าไปขันเลย แล้วน็อตเบอร์สิบสี่ค่อนข้างใหญ่ อันนี้แหละมันจะดีตรงที่ไม่ต้องกลัวมันอาร์ค เพราะว่าเราขันให้มันแน่น เพราะมันเป็นเป็นเป็นขั้วขันที่มีน็อตตัวเมียอยู่ เดี๋ยวเอาใกล้ๆเห็นไหมครับ ก็ถือว่าโอเคครับตัวนี้ เดี๋ยวรอผมว่างก่อนนะ เดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูนะ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ <laughs> จะใช้อะไรบ้างเนี่ย บ้านก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น บอกเลยว่าถ้าแอร์นะครับ แอร์ สองหมื่นสี่พัน สักสามตัวผมว่าสบายชิวๆเลยนะ สองหมื่นสี่พัน สามตัว สิบเอ็ด กิโลวัตต์ คือตัวเดียวจบเลยครับ เน้นแผงเยอะ เพราะว่าเราใช้ไฟกลางวันเยอะ เราก็ไม่ต้องใช้เน้นแบตเยอะ ผมว่าตัวนี้น่าจะตั้งแอมป์ชาร์จได้ด้วย ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ราคาก็ถือว่าโอเคอยู่ ประมาณอยู่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ตัวเดียวจบ ไม่ต้องคานุงขนาดเครื่องก็ละ แทบถ้าเป็นบ้านแบบอย่างบ้านเราสามารถจ่ายไฟได้ทั้งบ้านเลย แล้วตอนนี้นะครับ แจ้งก่อนว่าราคาผมไม่ได้ขายแผงนะ แต่ว่าแจ้งราคาให้ทราบมีทางร้านแจ้งมาว่า ราคาแผงขึ้นนะครับ เพราะว่าเงินหยวนแข็งค่าขึ้น เงินไทยอ่อนลง ระบบโซลาร์เซลล์แต่ละตัวก็จะขึ้นนะครับ แบตเบิดทุกอย่างขึ้นหมดเกี่ยวระบบโซลาร์เซลล์ ถ้าใครทำก็รีบทำนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นอีก เพราะว่าค่าไฟจะขึ้นเป็นห้าบาทละ อันนี้ก็ตัวใครตัวมันนะ เพราะว่าบ้านผมก็ชิวๆอยู่แล้ว เปิดแอร์ได้แบบสบายๆ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ใครบอกไม่คุ้มไม่ต้องติดนะครับ แต่ว่าผมมาคุ้มละ อ่ะ วันนี้ก็มาถ่ายรีวิวให้ดูเป็นแนวทางนะครับผม สำหรับคนอยากใช้ตัวเดียวแล้วจบ แบบร้านค้า ร้านค้าแบบใช้ไฟไฟเยอะ แบบ ห้าพัน หกพัน ไม่พอต้องเอาสิบกิโลวัตต์ไปเลย คือร้านค้าตัวเดียวจบนะครับผม เจ็บแต่จบ อ่ะ โอเคนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายให้ดู ส่วนใครจะปรึกษาระบบโซลาร์เซลล์กับผมก็ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง หก เจ็ด สอง ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง หก เจ็ด สอง ห้า เก้า ไอ ดี ไลน์ก็เป็น N เล็กนะครับ N O N สอง หก ห้า เก้า N O N สอง หก ห้า เก้า วันนี้ก็ไปก่อน ยอยักษ์ใหญ่สวัสดีครับ